เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ท่านผู้ชม บ่าวหมีสิแกงผักขี้เหล็กเนาะพอดีเก็บผักขี้เหล็กไปขายตลาดถุงละสิบบาทบ่ได้ขายจักถุง ก็เลยเก็บมาต้มสิแกง กินเที่ยงนี่แหละเนาะ บ่าวหมีสิแกงขี้เหล็ก ใส่ภาพยนตร์ หนังควายนั่นเองนี่ต้มไปเปื่อยผุๆเนาะมีเอ็นแก้วพร้อม แล้วก็มีไข่มดแดงพี่น้องจ๋านี่ ไข่มดแดงไข่เลยเด้อกำลังเริ่มไข่ใหญ่แล้ว นี่ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงเนาะ มีหอมแดง นี่มีไข่มดแดง มีต้มหนัง อันนี้ก็ดอกต้นหอม แล้วก็ผักอีตูพี่น้อง แซ่บแน่นอน แกงขี้เหล็กแบบลาวๆพี่น้องจ๋าแกงแบบเข้มข้นแกงแบบสไตล์บ่าวหมี ใส่ตะไคร้ลงไป ตามด้วยหอมแดงตามใจชอบ ตำข้าวเบือกับยานางใส่แล้วเรียบร้อยเนาะ ใส่ตะไคร้ใส่หอมแดง บ่าวหมีก็จะใส่อ่าภาพยนตร์ลงไป เน้นๆ ขี้เหล็กต้มซองน้ำต้มจืดไหลมันออกสมเลยพี่น้อง มันต้องขมๆจักหน่อย เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากมายมีแต่น้ำปลาร้ากับผงนัวแค่นั้น ใส่ผงนัวลงไป แบบจุกๆจะได้แซ่บ แบบเลียศอก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าลงไป แบบเข้มข้น แกงแบบลาวๆเขาสิบ่ใส่น้ำหลายเด้พี่น้อง ใส่แบบ แบบนี้เนาะ อันนี้แกงหม้อบักใหญ่ ของเหลือขายมาจากตลาด ก็มาทำกับข้าว เดี๋ยวจักหน่อยสิใส่ไข่มดแดงลงน้ำหลังเนาะเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนแป๊บหนึ่ง ว้าวเดือดยิ่งกับหม้อหม้อนรกอีกเนาะ บ่มีก็จะใส่อ่า ไข่มดแดงลงไปพี่น้องจ๋านี่ไข่มดแดงแบบจุกๆใส่เครื่องเน้นๆถ้าแกงแต่ขี้เหล็กมันก็สิบ่แซ่บเด้เนาะมันต้องใส่เครื่องแบบนี้แหละนี่ ใส่ไข่มดแดงลงไป บ่มีก็ใส่อ่าอันนี้จะเป็นดอกต้นหอม อืมหม้อเบลเลอร์ คุณไข่มดแดงเมืองแน่พี่น้อง ใส่ทั้งไข่มดแดงใส่ทั้งหนัง แล้วก็มีเอ็นแก้วเนาะ อื้อหือผู้ใดหอมก็ยื่นถ้วยมาด่วนพี่น้องผู้ละถ้วยสองถ้วย อืม ใส่เครื่องเน้นๆ จังสี่ละแกงขี้เหล็ก คันแกงเท่ามันก็บ่แซ่บ หลายคนก็สิแกงใส่หลายเมนูใส่หลายแบบเนาะ แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็แกงใส่ปลาแห้ง บางคนแกงใส่แคบหมู บางคนก็แกงใส่กระดูกงัวก็แล้วแต่กระดูกหมูก็ได้เนาะ แกงใส่ปลาทูก็ได้ แต่สำหรับบ่าวหมีเนี่ย มักแกงใส่ไข่มดแดง แล้วก็แกงใส่หนังเสียเนาะ แซ่บพี่น้อง แกงแบบลาวๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไข่มดแดงสุกบ่าวหมีก็สิใส่อ่าผักอีตูลงไป อันนี้บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องหม้อบักใหญ่ครึ่งหม้อนี่ สุกแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะบ่าวหมีก็จะใส่อ่าผักอีตูลงไป หรือว่าใบแมงลักนั่นเอง ตบท้าย เนี่ย หอมหอมใส่ลงแค่นี้ ก็พร้อมเสิร์ฟเนาะงานท่านผู้ชมอืมแค่นี้ก็ปรุงได้แล้วพี่น้อง
อ่าสุดยอด
ว้าว แกงขี้เหล็กของเรานะจ๊ะ
พอเนาะ
ตักใส่อีก เอาแบบจุกๆ อื้อหือนี่แหละ
พอลดละ
แกงขี้เหล็กบ้านเฮาพี่น้องจ๋า ใส่หนังใส่ไข่มดแดงแซ่บๆ
โอ้ยสุดยอดยังบ่ถึกบ่อนอยู่ลมพัดโกงจุเข้าปาก
สบายดี สบายดีพี่น้องปกไปเบิดสุกูสุคนพี่น้องจ๋า
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงได้บ่ายสองโมงแล้ว อันนี้คือข้าวเที่ยงเลยพี่น้องกินบ่ายสองโมง
ปานนะคะ
บ่ายสองโมงแปดนาทีเพราะว่ากินข้าวสายมื้อเช้านี่ก็กินข้าวเช้ากับเกือบสิบโมง เมนูแกงขี้เหล็กนะจ๊ะ ขี้เหล็กอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะหังกำลังปงยอดหลาย เก็บไปขายบ่ได้ขายก็เลยเอามาแกงกินเองอืม อืม ไข่มดแดงกับของยายข้างบ้านเนี่ย แล้วอันเอาเอามาขายให้เนาะ ลมแห้งแห้งมื้อนี้กินข้าวอยู่ใต้ห่มว่า
พี่น้องใจคุณเล็กแซ่บ
สิมอก็ใส่ก็ลงไปกินปลาอยู่สระพุ่นกับข้าวบ่าวอ้อย
ๆกินแล้วก็นอนซึก กินมัน
บ่ได้บาท
เมนูแกงขี้เหล็ก ของโปรดบ่าวหมีเลย เนาะบ่าวหมีผู้หนึ่ง ที่มักกิน แต่ว่าถ้าแกงเท่ามันก็บ่บ่แซ่บเด้พี่น้องบ่อยากเนาะ
บ่มีแนวเหมือเลยเนาะอันนี้เหมือนลาย
ต้องได้กิน เมื่อก่อนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ต้องได้กินทุกปีเวลาขึ้นมาบ้าน ก็คือแกงขี้เหล็กนี่ล่ะ ถ้าแกงแซ่บมันก็แซ่บอยู่ถ้าคนแกงบ่แซ่บจั่งใดมันก็บ่แซ่บ เนาะ โดยเฉพาะแกงแต่ขี้เหล็ก มันต้องมีแนวใส่
จริงนะเขาช่วยลูกกับเพื่อแคบเลย
แกงร้อนๆกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บคักพี่น้องคุย
ลงเกิดเลยละ
ขี้เหล็กบ้านเฮา เดี๋ยวนี้ฮั่งก็เริ่มปงหลายแล้ว ก่อนหน้านี้หายากยาก
จังน้อยบ่อึดดอก
ยังดีที่ มีอยู่ในหน้าบ้านเจ้าของ พ่อใหญ่สร้างแล้วตัดมันก็ปง
ตัดไว้
จังน้อยก็ให้ไปอยาก เรื่องนี้ก็กินแล้ว
แกงขมจักหน่อย เนาะ แกงแซนกระดูกซี่โครงหมูอ่อนก็แซ่บอยู่เด้
เอาไปอีก
ใครนะ
แล้วก็ไปนะ
บ่เป็นยายรุ่นบ่ มีแต่คนขายบ่มีคนซื้อวุ่นวันวุ่นวันอยู่
ขาย
เบิดมื้อ
มีแต่คนมาเลาะขาย ขายมักถั่วขายข้าวโพด จักผู้ใดซื้อผู้ใด
จักไปซื้อนี่ก่อน
มาขายให้ข่อยข่อยก็ขายให้เจ้าอยู่ เออ
เจ้าชื่อของเจ้าเจ้าชื่อของข่อย ทำไปขายข่อยหลายจ้ะ
เขาว่า
ส่วนใหญ่ข้าวโพดข้าวโพดหลาย
เขาว่าในบ้าน บ้านน้อยนะเขาว่า ขายออนไลน์ได้ขายดีเขาว่า
อืม
เขาว่า เขาบ่มีออนไลน์เราบ่ได้ขาย เขาว่าเราไปขายของเคยบ่ได้ขายจ้าขายก็เหมือนว่าอืมเรา ขาย ขายแต่ออนไลน์นะ มาปิ้งมาเห็นบ่ปลูกหลายกว่าชุมเฮาเนาะบ่ได้บ่ได้ได้
ปลูกหลายขายยาก ยังดีเด้ข้าวโพดยายรวยยังขายแบบ
บ่ได้ขาย
เกือบเบิดแล้วยังเหลือแต่ซุ่มบ่แก่
เหลือน้อย
อืม
ว่ามาแล้วบ่ได้ขาย
เหลือหน่อยหนึ่ง
จะขายก็ได้
ของยายรุ่นก็
บอกว่าขายง่าย
เบิดหลายแล้วแต่ว่ายังหลายอยู่
นอนเจ้า
ของยายมาก็เริ่มแก่แล้วเด้
มันมีคนช่วยแน่
แล้วก็เตรียมสิเก็บขาย
เขาไม่มีคนช่วยมัน บ่เว้ยบ่บ่ขายเป็นแล้วเนาะไปจะมี เขา บ่ได้มี เอาไปขายแล้ววะ
เป็นยังไงยายแกงขี้เหล็กแซ่บอยู่บ่
แซ่บแท้
แซ่บ
เด้อกินกันเด้อ แม่หลาย
มื้ออื่นแล้วกลับแล้วพี่น้องจ๋า
เออจะกลับแล้วเมื่อส่งแล้ว
เมื่อแล้ว
แล้วแห้งอยากเมื่อแล้วมาจากมื้อแหละ
ติดไปบ่ยายเนาะ
อืม
แล้วมาวันที่ใด
ติดมัน เอามา
เกือบอาทิตย์แล้ว
จะมา
เอาหน่อย
เนาะ
วันยังยาย
มื้ออื่นก็สิได้เมื่อส่งเพิ่นแล้ว
วันหยัง มาวันค้านหมูค้าน
เออ
เออแม่นแม่น
เกือบอาทิตย์
ถึงวันคานเอาเมื่อวันจันทร์เกือบอาทิตย์เนาะ
ลุงวันค้านเลยเนาะ
เรามาวันอังคารมื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นกลับ
ลุงวันค้านแต่ก็มาจากเมืองเอา วันค้าน
เสียงลมพี่น้องโพดโพว่าลม เบิ่งสิให้เบิ่งเนี่ย เนี่ย เบิ่งแน่
ยังก็ที่จะเพิ่มเพิ่มลง นั่งอ่ะ
โพดโพว่าลมเด้ ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ก็สิปลิว พูน
เดี๋ยวฝากของหลัก
เออนางมาตับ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 
กินข้าวอยู่ใต้ร่มหว้า อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
แห้งลม
ลมหนาวก่อน
ลม สังกะสีก็สิไป
ที่เขา
ไป
มันเบิด
ปีนี้หนาวทั้งปีเด้
มา อยู่ก็ นะ มาหนึ่ง
แกงขี้เหล็กเครื่องหม้อบักใหญ่ ก็ยังหลายอยู่
ยังไม่ได้
ยายมาแล้วว่าเราสิขึ้นมาเอาบ่เห็นมาเอา
แล้วก็มา
ก็แบ่งเบิดสุคนเนาะยายลุน ยายมา ยายลี คันมันเหลือสิแบ่งให้เจแหล่อยู่
หอมเนาะ หลายใจ ใช่ใช่ที่ไม่ได้ ใช่ใช่
แกงใส่หลายอย่างมันเลยแซ่บ เนาะ ไข่มดแดงก็บ่น้อย ไข่มดแดงกินหลายรอบแล้วพี่น้อง มันเริ่มไข่หลายแล้วแต่ว่าไข่แต่หม่องไข่ หม่องไข่ก่อนมันก็ไข่ ส่วนใหญ่อันย้ายข้างบ้านแหละเพิ่นนั่นลูกเพิ่นแย่มาขายก็ซื้อซอยเนาะ
หน้าเอาเด็ก
ไข่มดแดงบ่ได้หากินง่ายๆเด้บ้านเฮา
สองคน
แย่ก็กว่าสิได้
ลูกเพิ่ม
แต่ว่าช่วงนี้กำลังไข่ถ้าเป็นเดือนหน้า
มา
มีนาเมษานี่แฮ่งไข่หลาย
โอ้ย มันแซ่บจริงๆเนาะบางทีก็ห้อยใจไรอ่ะเชื่อพาเติมนะมาอยู่แม่มันแต่เดือนที่สองใจจะเจอเขาบ่ได้เลยเนื้อมากับแม่ไง
นั่น
ก็
อืม
แห้งก็เลยพูดบ่ได้แต่ว่ามาตรงนี้มันตีถึงปากปาก
กินหลายๆบุญดีหน่อยใหญ่
มันก็ ทุกมันหินนะมันใครจะมันดำ
ตากเข่า
หินเขาตากมา
เวลาปวด
ตากเข้าเลยหนึ่งเขา
ปกติมันบ่มีหินเขาซื้อเขาของซื้อมา
เขาคือนั่น
ลมเย็นๆแต่มื้อนี้สิว่าแดดก็บ่แดดเด้อพี่น้องก็สลัวๆอยู่แต่บ้านบ่มีบ่มีฝนปีนี้ยังบ่ทันเห็นฝนจักเม็ดอยู่แต่ว่าอยู่หม้องอื่นฝนตก
ใช่ มันก็ใกล้
คือทางนี้ก่อน
อยู่ไทยฝนตกอยู่วางหลายมื้อก่อน
จังหวัดจะก้าวไปปฏิบัติบรรพงแล้วคนตกแห้งเลยใครจะไปก้อนโม่แล้วได้อยู่บนดินไปที่นี่จ้อยทางดินมีฝนเลยไปแล่นโน้ฝนเด้อจนน้ำไหลใครจะไปก้อนโม่เดี๋ยวได้อยู่บนนั่นมันมีสังกะสีเป็นร้านทางเขาไปดูเรื่องนะเขามันตกเรื่องเสียเจอนี่ผมตกแล้วก่อน
แต่ละมื้อก็กินข้าวรอบบ่ายพุ่นเด้กินข้าวเที่ยงพอยามมื้อเช้าก็
ตัวไอ้เนาะ
เก้าโมงสิบโมง
ป่านนั้นจะจะให้กินข้าวแรงมันก็ไปกินแล้ว
ได้อิหยังมากิน
ทอดไก่ดำไก่นิโก้มันชิ้นหนึ่งแพงนะคะไก่ดำเออ
ไก่ไม่ไหม้ทอดตลาดมัน
อืมไก่
ไก่ดำหรือทอดใหม่
น้ำเต่าตลาดมันมีไฟ
อืม
ชอบ
ทอดไก่นิโก้จ้าสวัสดีนะคะท่านผู้ชม
ทอดจับ
เอาขึ้นมาใหม่เลย
เป็นตากินอยู่บ่ทำ
น้ำมันน้ำมัน
ทอดไก่มัน
คือทอดใหม่แท้
ไก่มันเนื้อไก่ไก่ดำ
น้ำแค่นั้นตัว
หากินยาก
ดำแต่ข้างนอก
มันดำนัว
เป็นไรทำไก่ดำแซ่บอยู่บ่
มันบ่ได้กิน แซ่บอร่อยอร่อยแม่ มีต้อนน้องกล่องลูกครึ่งพอไปกินก่อน
เรื่องมันมันดำ
มันเก่า
มันเที่ยว
คือน้ำมันอมน้ำมัน
นั่นแหละพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใจเด้อ
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายด
ได้กลับไปแล้วมันบอก
ี คุณยายกลับมืออื่น
เอาได้มันเรื่องของเรา
ง่าย ง่ายอยู่มา เยี่ยมหลานไป
เอาเอา